เดี๋ยวอย่าเพิ่งใช้ปุ๋ยน้ำถ้ายังไม่รู้สามสิ่งนี้ครับเพื่อนๆครับ บางทีบางคนก็อาจจะคิดว่าไอสิ่งที่เราใช้อยู่มันคือปุ๋ยมันคือกรดอะมิโนนะครับไม่แน่นะครับบางทีเราใช้อยู่อาจจะเป็นกรดอะมิโนหรือปุ๋ยผสมกับสารเร่งน้ำยางอยู่ก็ได้วันนี้ผมจะมาให้สามเทคนิควิธีเช็คว่า สิ่งที่เราใช้อยู่เป็นปุ๋ยหรือเป็นยาเร่งครับ วิธีเช็คที่หนึ่งครับให้เราดูว่า ปุ๋ยตัวนั้นหรือกรดอะมิโนตัวนั้น ใช้ได้กับพืชทุกชนิดหรือเปล่า หรือใช้ได้เฉพาะกับยางพาราอย่างเดียวถ้าใช้ได้กับยางพาราอย่างเดียวให้เรานึกไว้เลยครับห้าสิบ ห้าสิบมีสารเร่งแน่นอนครับ สองครับ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ มีวันเดือนปีที่ผลิต ที่ชัดเจนหรือเปล่าครับมีวันหมดอายุไหม ถ้าว่าเป็นปุ๋ยเป็นกรดอะมิโนจริงนะครับจะต้องมีวันหมดอายุ นะครับไม่ใช่ใช้ได้ตลอดปีตลอดทั้งชาติสิบปียี่สิบปีไม่ใช่นะครับจะต้องมีวันเดือนปีที่ผลิตจะต้องมีวันหมดอายุนะครับและอย่างที่สามครับ ผลิตภัณฑ์นั้น มีหน่วยงานรับรองให้ไหม เป็นปุ๋ยที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมหรือเป็นปุ๋ยเถื่อน ปุ๋ยเถื่อนคือหมายความว่าผลิตออกมาไม่มีหน่วยงานรับรองไม่มีกรมวิชาการเกษตรรับรองไม่มีใครรับรอง อันนี้อาจจะเป็นปุ๋ย หรืออาจจะไม่ใช่ปุ๋ยหรืออาจจะมีธาตุอาหารหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไม่มีหน่วยงานรับรองนะครับอย่างเช่นกรมวิชาการเกษตรนะครับ ก็ ให้เราการันตีไว้เลยครับครึ่งหนึ่งแล้วครับ อาจจะ มีส่วนผสมของสารเร่งน้ำยางหรืออาจจะ เป็นปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพต่ำหรือปุ๋ยปลอมนะครับและแถมอีกหนึ่งอย่างครับปุ๋ยตัวนั้นได้รับใบทะเบียนการค้าหรือเปล่า ได้รับใบอนุญาตให้ค้าให้ขายได้หรือเปล่านะครับหรือว่าทำขึ้นมาเลี่ยงกฎหมายนะครับเพราะว่าสินค้าที่ทำขึ้นมาเลี่ยงกฎหมายนะครับบ้านเราก็มีเยอะแยะนะครับมีเยอะนะครับไม่ผ่านมาตรฐานนะครับไม่ผ่านการตรวจสอบนะครับแถมอีกหนึ่งอย่างครับถ้าเราใช้แล้วนะครับสมมติว่าเราฉีดหรือว่าเราอ่านะครับมีดแรกกับมีดสองออกเยอะที่สุดออกเยอะมากๆเลยแต่มีดที่สี่มีดที่ห้าลดน้อยลงออกไม่สม่ำเสมออันนั้นแหละครับให้เราการันตีได้เลยครับยาเร่งน้ำยางอย่างแน่นอนครับมีส่วนผสมของยาเร่งน้ำยางอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับ สามสี่ อย่างนี้นะครับให้เพื่อนๆเอาไปพิจารณาดูครับว่าสิ่งที่เราใช้อยู่ มีส่วนผสมของยาเร่งน้ำยางหรือไม่มีครับเพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจครับใครที่ไม่เข้าใจก็เทปโพสหรือแชร์โพสเพื่อไว้ดูย้อนหลังครับ